สามารถมาดูได้เลย มาเด้อไม่ สวัสดีครับ ใครมาดูก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ นี่ live stream สดนะเนี่ย ตัดคลิปเด้อ สวัสดีครับ โอ้ย ตืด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 เป็นท่าอะไร มีคนถามว่าเกมอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน สวัสดีครับ โอ้ยเพิ่งอาบน้ำเสร็จเอง ไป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  ก็รอพอเอือมาเพื่อนก่อน สวัสดีครับ ถามว่าไงครับ โอ้ ว่าไงครับ สวัสดีครับ นี่คืออะไร มีคนถามว่าเกม มันคือเกมอะไรเหรอ ผมไม่รู้เหมือนกัน เออ อืม อืม เอ๊ะ ไม่ ไม่ไหวแล้วท่านผู้ชม ทำไมฉีดยาบ่อยจังครับ มันจะเกิดบาดเจ็บครับท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นไหนก็สามารถเติมไม่ได้ เออ เราจะมาบอกเลยค่ะ เอาไปเอาไป ไม่แกไม่ต้องกลัวหรอก มันโกผู้ร้ายอย่างนี้เลย อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ ว้าว ยังไง แกตาย เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก เยี่ยมมากโอ้ มันยิงกว่าได้โอ้ยมันยิงกว่าได้ โอ้ย เราจงจำแต่ความดี มาในใจไม่มีใคร ไม่ได้ โอ้ย โอ้ย เออ มีคนถามว่าพี่ตุยบ้างแล้วหรือยังครับ ก็ตุยบ้าง
ทำไมเงียบอ่ะ ใจหมด
สวัสดีครับ โอ้ย ติดตามเราบ่อยแล้วใช่ไหมเองอะ
ไม่เคยที่ร้องเพลง
ใช่
ใส่ไม่
ใคร
มาสาย
เดี๋ยววันที่
ที่พาพ่อ ก็ทำงานเจอกับ
เดี๋ยววันที่อ่ายี่สิบเอ็ดนะครับผมจะไปที่ สยามที่อ่าสยาม นะครับใครอยากมาเจอผมก็สามารถไปที่นั่นได้เลย ในเวลา เท่าไหร่วะ
ก็มีคนหน้าตาเป็นป้าพยา
อีกเจ็ด
ไม่ชอบอยู่ในนั้นทั้งนั้นอ่ะ
ยอมตาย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  เราก็จะตายอย่างนี้แหละท่านผู้ชมไอ้เนี่ย เอ่อน้อง สวัสดีครับ นี่วันที่สิบเก้า มันมีหลังคามันมีหลังคามันมีหลังคา ท่านผู้ชมตรงนี้ ไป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 เราจะไปตั้งหลักบนนี้ จะฆ่าแกตรงนี้ โอ้ย ผมได้ยินเสียงปืนนะครับแต่ เงิน เฮ้ยมัน สวัสดีครับ
ตามทำไมเล่า
รับชัยชนะ
จะได้ ถืออีกอะ พี่ดื่มไหมครับเนี่ยกาแฟ
พอเลย ไม่ต้องมายุ่งกับกาแฟพี่เลย
ตอนนี้เอ่อ ยี่สิบนาฬิกา สี่ห้าสิบ แสดงตอนที่ แบบประมาณ ถ้าจะทุ่มครึ่งเลยนะทุกคน ให้ผิด สวัสดีครับ ถ้าอยากไปหาผมก็สามารถไปได้นะครับที่
เรื่องระหว่างเราเนี่ย ไม่มีวันเกิดขึ้นเลยและมันก็ไม่มีวันเกิดขึ้นด้วย
สวนสยาม วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ผมจะไปที่นั่นพร้อมกับเพื่อนๆ
ดังนั้น พี่จะลืมมันไปให้หมด นายเองก็เหมือนกัน
ใครอยากจะไปสวนสยามก็รีบไปเลยนะครับ
นี่
เอาละ
พี่หยิม
ถ่ายรูปได้ถ่ายรูปได้ไป
ลืมไปได้ง่ายๆเลยเหรอครับ
จะเป็นเท่านี้ครับ
ทำไม่ได้จริง